ช่วยสนับสนุนช่องเลขเด็ดงวดนี้ เพียงขั้นต่ำเดือนละ ห้าสิบ บาท โดยการกดสมัครสมาชิกที่ปุ่ม สมัคร ใต้คลิปนี้ เพื่อเลี้ยงกาแฟและเป็นกำลังใจให้กับช่อง ก็จะสามารถชมคลิปได้ก่อนใคร ขอบพระคุณที่ช่วยสนับสนุนขอให้ทุกท่านถูกหวย คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูลให้ผู้ฟัง เพื่อง่ายในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ข้อมูลทั้งหมดรวบรวมจากความน่าจะเป็น สถิติและเลขเด็ดสำนักต่างๆ ถ้าใครอยากสนับสนุนง่ายๆเพียงช่วยกดติดตามช่องเลขเด็ดงวดนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเลขเด็ดในแต่ละงวด
สถิติหวย ออกวันที่ สิบหก เฉพาะเดือนกันยายนย้อนหลัง สิบ ปี เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาสำหรับ สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังต่อไปนี้ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลที่หนึ่งคือเลข เจ็ดสี่สามหนึ่งสี่แปด เลขท้ายสองตัวบนคือเลข สี่แปด เลขท้ายสามตัวบนคือเลข หนึ่งสี่แปด เลขท้ายสองตัวคือเลข ศูนย์หก เลขหน้าสามตัว คือเลข สี่สามห้า และ เลข สองศูนย์เก้า เลขท้ายสามตัว คือเลข สามเจ็ดห้า และ เลข ศูนย์แปดสี่ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลที่หนึ่งคือเลข สองสี่ศูนย์หกห้าศูนย์ เลขท้ายสองตัวบนคือเลข ห้าศูนย์ เลขท้ายสามตัวบนคือเลข หกห้าศูนย์ เลขท้ายสองตัวคือเลข สี่สอง เลขหน้าสามตัว คือเลข สี่เก้าสาม และ เลข ห้าแปดสาม เลขท้ายสามตัว คือเลข ศูนย์สี่สาม และ เลข หนึ่งหกศูนย์ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลที่หนึ่งคือเลข หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่สาม เลขท้ายสองตัวบนคือเลข สี่สาม เลขท้ายสามตัวบนคือเลข หนึ่งสี่สาม เลขท้ายสองตัวคือเลข เจ็ดหนึ่ง เลขหน้าสามตัว คือเลข หนึ่งเจ็ดสอง และ เลข หกสี่เจ็ด เลขท้ายสามตัว คือเลข สามสี่ศูนย์ และ เลข สามแปดแปด ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลที่หนึ่งคือเลข หนึ่งสี่เก้าเจ็ดหกศูนย์ เลขท้ายสองตัวบนคือเลข หกศูนย์ เลขท้ายสามตัวบนคือเลข เจ็ดหกศูนย์ เลขท้ายสองตัวคือเลข เจ็ดเก้า เลขหน้าสามตัว คือเลข สามสองสาม และ เลข ห้าสามเก้า เลขท้ายสามตัว คือเลข หนึ่งห้าห้า และ เลข สองเก้าเจ็ด ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหก หกสิบสอง รางวัลที่หนึ่งคือเลข สามสี่ศูนย์สามแปดแปด เลขท้ายสองตัวบนคือเลข แปดแปด เลขท้ายสามตัวบนคือเลข สามแปดแปด เลขท้ายสองตัวคือเลข แปดห้า เลขหน้าสามตัว คือเลข เจ็ดสามสาม และ เลข เก้าสี่เจ็ด เลขท้ายสามตัว คือเลข เก้าสองห้า และ เลข เก้าสามเก้า ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่หนึ่งคือเลข สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม เลขท้ายสองตัวบนคือเลข แปดสาม เลขท้ายสามตัวบนคือเลข ศูนย์แปดสาม เลขท้ายสองตัวคือเลข ห้าเจ็ด เลขหน้าสามตัว คือเลข หนึ่งสองเจ็ด และ เลข สองสองศูนย์ เลขท้ายสามตัว คือเลข หกสองสาม และ เลข แปดห้าสาม ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่หนึ่งคือเลข ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้า เลขท้ายสองตัวบนคือเลข สามห้า เลขท้ายสามตัวบนคือเลข เก้าสามห้า เลขท้ายสองตัวคือเลข เก้าศูนย์ เลขหน้าสามตัว คือเลข หกศูนย์เก้า และ เลข แปดหนึ่งเจ็ด เลขท้ายสามตัว คือเลข ศูนย์ศูนย์เจ็ด และ เลข สามเจ็ดเก้า ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่หนึ่งคือเลข เก้าสี่สามเจ็ดศูนย์สาม เลขท้ายสองตัวบนคือเลข ศูนย์สาม เลขท้ายสามตัวบนคือเลข เจ็ดศูนย์สาม เลขท้ายสองตัวคือเลข เจ็ดห้า เลขหน้าสามตัว คือเลข ห้าสี่ศูนย์ และ เลข เก้าเจ็ดหนึ่ง เลขท้ายสามตัว คือเลข สี่สามสอง และ เลข หกสามหนึ่ง ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลที่หนึ่งคือเลข สามสองศูนย์แปดหนึ่งสอง เลขท้ายสองตัวบนคือเลข หนึ่งสอง เลขท้ายสามตัวบนคือเลข แปดหนึ่งสอง เลขท้ายสองตัวคือเลข สี่หก เลขหน้าสามตัว คือเลข ศูนย์สามเจ็ด และ เลข หกเก้าเก้า เลขท้ายสามตัว คือเลข ศูนย์ห้าเจ็ด และ เลข สามสี่สี่ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลที่หนึ่งคือเลข หกศูนย์แปดหกหกสอง เลขท้ายสองตัวบนคือเลข หกสอง เลขท้ายสามตัวบนคือเลข หกหกสอง เลขท้ายสองตัวคือเลข สามเจ็ด เลขหน้าสามตัว คือเลข สองสามศูนย์ และ เลข เก้าศูนย์สี่ เลขท้ายสามตัว คือเลข ศูนย์ศูนย์แปด และ เลข สี่ศูนย์แปด เตรียมกระดาษและปากกาเตรียมตัวจดเลขที่เคยออกมากที่สุด ได้แก่ สองตัวบน สองตัวล่าง สามตัวบน สามตัวหน้า สามตัวหลัง เพื่อนำเลขไปวิเคราะห์กันเองอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกในวันที่ สิบหก เดือนกันยายนย้อนหลัง สิบ ปี สถิติเลขท้ายสองตัวบน เลขท้ายสองตัวบนเลขที่ออกบ่อยที่สุด ออกสองครั้งในรอบสิบปี หลักสิบคือเลขสี่ เลขหกและ เลขแปด ออกสามครั้งในรอบสิบปี หลักหน่วยคือเลขสาม ออกสองครั้งในรอบสิบปี หลักหน่วยคือเลขศูนย์ เลขสองและ เลขแปด นำหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลขสี่สาม สี่ศูนย์ สี่สอง สี่แปด หกสาม หกศูนย์ หกสอง หกแปด แปดสาม แปดศูนย์ แปดสองและ แปดแปด เลขท้ายสองตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบสิบปี หลักสิบคือเลขสอง เลขเจ็ดและ เลขเก้า เลขท้ายสองตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบสิบปี หลักหน่วยคือเลขหนึ่ง เลขสี่ เลขหกและ เลขเจ็ด นำหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลขสองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหกและ เก้าเจ็ด สรุปสถิติเลขท้ายสองตัวบน เลขเบิ้ลท้ายสองตัวบนเคยออกเลยในรอบสิบปีคือเลขแปดแปด นำเลขที่ออกบ่อยในรอบสิบปีหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ คือเลขสี่สาม สี่ศูนย์ สี่สอง สี่แปด หกสาม หกศูนย์ หกสอง หกแปด แปดสาม แปดศูนย์ แปดสองและ แปดแปด นำเลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบสิบปีหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลขสองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหกและ เก้าเจ็ด เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลขได้ เพื่อเอาเลขไปคัดอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกในวันที่ สิบหก เดือนกันยายนย้อนหลัง สิบ ปี สำหรับเลขท้ายสองตัว สถิติเลขท้ายสองตัว เลขท้ายสองตัวเลขที่ออกบ่อยที่สุด ออกสามครั้งในรอบสิบปี หลักสิบคือเลขเจ็ด ออกสองครั้งในรอบสิบปี หลักสิบคือเลขสี่ ออกสองครั้งในรอบสิบปี หลักหน่วยคือเลขห้า เลขหกและ เลขเจ็ด นำหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลขเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด สี่ห้า สี่หกและ สี่ เจ็ด เลขท้ายสองตัว ไม่เคยออกเลยในรอบสิบปี หลักสิบคือเลขหนึ่ง เลขสองและ เลขหก เลขท้ายสองตัว ไม่เคยออกเลยในรอบสิบปี หลักหน่วยคือเลขสาม เลขสี่และ เลขแปด นำหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลขหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สอง สาม สอง สี่ สอง แปด หก สาม หก สี่และ หก แปด สรุปสถิติเลขท้ายสองตัว เลขเบิ้ลไม่เคยออกเฉพาะวันที่สิบหกในเดือนกันยายนเท่านั้นในรอบสิบปี เลขที่ออกบ่อยเฉพาะวันที่สิบหกในเดือนกันยายนเท่านั้นในรอบสิบปีคือ คือเลขเจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า สี่ หกและ สี่ เจ็ด เลขที่ไม่เคยออกเลยเฉพาะวันที่สิบหกในเดือนกันยายนเท่านั้นในรอบสิบปี คือเลขหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สอง สาม สอง สี่ สอง แปด หก สาม หก สี่และ หก แปด เพื่อให้ง่ายต่อการจดเลข เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลขได้ เพื่อเอาเลขไปคัดอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกในวันที่สิบหกเดือนกันยายนย้อนหลังถึงสิบปี สำหรับเลขท้ายสามตัวบน สถิติเลขท้ายสามตัวบน เลขท้ายสามตัวบน ออกสองครั้งในรอบสิบปี หลักร้อยคือเลขหนึ่ง เลขหกและ เลขเจ็ด ออกสองครั้งในรอบสิบปี หลักสิบคือเลขสี่ เลขหกและ เลขแปด ออกสามครั้งในรอบสิบปี หลักหน่วยคือเลขสาม ออกสองครั้งในรอบสิบปี หลักหน่วยคือเลขศูนย์ เลขสองและ เลขแปด นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลขดังภาพ เลขท้ายสามตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบสิบปี หลักร้อยคือเลขสี่และ เลขห้า เลขท้ายสามตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบสิบปี หลักสิบคือเลขสองและ เลขเจ็ด เลขท้ายสามตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบสิบปี หลักหน่วยคือเลขหนึ่ง เลขสี่ เลขหกและ เลขเจ็ด และนี่คือเลขที่นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ สำหรับเลขที่ไม่เคยออกเลยในวันที่สิบหกเดือนกันยายนย้อนหลังถึงสิบปี ได้เลขสี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ สี่ สอง หก สี่ สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด หก สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง ห้า สอง สี่ ห้า สอง หก ห้า สอง เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด หก ห้า เจ็ด เจ็ด และนี่คือสรุปสถิติเลขท้ายสามตัวบน เลขตองท้ายสามตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบสิบปี เลขที่ออกบ่อยในวันที่ สิบหก เดือนกันยายนย้อนหลังถึง สิบ ปี ที่นำมาเรียงใหม่ด้วยเลข หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่แปด หนึ่งหกสาม หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกสอง หนึ่งหกแปด หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดแปด หกสี่สาม หกสี่ศูนย์ หกสี่สอง หกสี่แปด หกหกสาม หกหกศูนย์ หกหกสอง หกหกแปด หกแปดสาม หกแปดศูนย์ หกแปดสอง หกแปดแปด เจ็ดสี่สาม เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่แปด เจ็ดหกสาม เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกสอง เจ็ดหกแปด เจ็ดแปดสาม เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดสอง และ เจ็ดแปดแปด เลขที่ไม่เคยออกเลยในวันที่ สิบหก เดือนกันยายนย้อนหลังถึง สิบ ปี ที่นำมาเรียงใหม่ด้วยเลข สี่สองหนึ่ง สี่สองสี่ สี่สองหก สี่สองเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดหก สี่เจ็ดเจ็ด ห้าสองหนึ่ง ห้าสองสี่ ห้าสองหก ห้าสองเจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดเจ็ด เพื่อให้ง่ายต่อการจดเลข เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลขได้ เพื่อเอาเลขไปคัดอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกบ่อยที่สุดเฉพาะงวดวันที่ สิบหก เดือนกันยายนย้อนหลัง สิบ ปี สำหรับเลขหน้า สาม ตัว สถิติเลขหน้า สาม ตัว เลขที่ออกบ่อยที่สุด ออก สาม ครั้งในรอบ สิบ ปี หลักร้อยคือเลข สอง เลข ห้า เลข หก และ เลข เก้า ออก ห้า ครั้งในรอบ สิบ ปี หลัก สิบ คือเลข สาม ออก ห้า ครั้งในรอบ สิบ ปี หลักหน่วยคือเลข เจ็ด นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข สองสามเจ็ด ห้าสามเจ็ด หกสามเจ็ด และ เก้าสามเจ็ด เลขหน้า สาม ตัว ที่ออกน้อยที่สุดในรอบ สิบ ปี หลักร้อยคือเลข ศูนย์ เลข สาม เลข เจ็ด และ เลข แปด เลขหน้า สาม ตัว ไม่เคยออกเลยในรอบ สิบ ปี หลักสิบคือเลข ห้า และ เลข หก เลขหน้า สาม ตัว ไม่เคยออกเลยในรอบ สิบ ปี หลักหน่วยคือเลข หก และ เลข แปด นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ สำหรับเลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบ สิบ ปี ได้เลข ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าแปด ศูนย์หกหก ศูนย์หกแปด สามห้าหก สามห้าแปด สามหกหก สามหกแปด เจ็ดห้าหก เจ็ดห้าแปด เจ็ดหกหก เจ็ดหกแปด แปดห้าหก แปดห้าแปด แปดหกหกและ แปดหกแปด และนี่คือสรุปสถิติเลขหน้าสามตัวเฉพาะงวดวันที่สิบหกเดือนกันยายนย้อนหลังสิบปี มีดังนี้ เลขตองเลขหน้าสามตัวไม่เคยออกเลยในรอบสิบปี เลขที่ออกบ่อยและนำมาเรียงใหม่คือเลขสองสามเจ็ด ห้าสามเจ็ด หกสามเจ็ดและ เก้าสามเจ็ด เลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบสิบปีและนำมาเรียงใหม่ คือเลขศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าแปด ศูนย์หกหก ศูนย์หกแปด สามห้าหก สามห้าแปด สามหกหก สามหกแปด เจ็ดห้าหก เจ็ดห้าแปด เจ็ดหกหก เจ็ดหกแปด แปดห้าหก แปดห้าแปด แปดหกหกและ แปดหกแปด เพื่อให้ง่ายต่อการจดเลข เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลขได้ เพื่อเอาเลขไปคัดอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกบ่อยที่สุดเฉพาะงวดวันที่สิบหกเดือนกันยายนย้อนหลังถึงสิบปี สำหรับเลขท้ายสามตัว สถิติเลขท้ายสามตัว เลขที่ออกบ่อยที่สุด ออกห้าครั้งในรอบสิบปี หลักร้อยคือเลขศูนย์และ เลขสาม ออกสามครั้งในรอบสิบปี หลักสิบคือเลขศูนย์ เลขสาม เลขสี่และ เลขห้า ออกสามครั้งในรอบสิบปี หลักหน่วยคือเลขสาม เลขห้าและ เลขแปด นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลขศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์สามสาม ศูนย์สามห้า ศูนย์สามแปด ศูนย์สี่สาม ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่แปด ศูนย์ห้าสาม ศูนย์ห้าห้า ศูนย์ห้าแปด สามศูนย์สาม สามศูนย์ห้า สามศูนย์แปด สามสามสาม สามสามห้า สามสามแปด สามสี่สาม สามสี่ห้า สามสี่แปด สามห้าสาม สามห้าห้าและ สามห้าแปด เลขท้ายสามตัว ที่เคยออกน้อยที่สุดในรอบสิบปี หลักร้อยคือเลขห้าและ เลขเจ็ด เลขท้ายสามตัว ที่ไม่เคยออกเลยในรอบสิบปี หลักสิบคือเลขหนึ่ง เลขท้ายสามตัว ที่ไม่เคยออกเลยในรอบสิบปี หลักหน่วยคือเลขหก นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ เลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบสิบปี ได้เลขห้าหนึ่งหกและ เจ็ดหนึ่งหก และนี่คือสรุปสถิติเลขท้ายสามตัวเฉพาะงวดวันที่ สิบหก เดือนกันยายนย้อนหลังสิบปี มีดังนี้ เลขตองท้ายเลขท้ายสามตัวไม่เคยออกเลยในรอบสิบปี เลขที่ออกบ่อยและนำมาเรียงใหม่ คือเลข ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์สามสาม ศูนย์สามห้า ศูนย์สามแปด ศูนย์สี่สาม ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่แปด ศูนย์ห้าสาม ศูนย์ห้าห้า ศูนย์ห้าแปด สามศูนย์สาม สามศูนย์ห้า สามศูนย์แปด สามสามสาม สามสามห้า สามสามแปด สามสี่สาม สามสี่ห้า สามสี่แปด สามห้าสาม สามห้าห้า และ สามห้าแปด เลขที่ไม่เคยออกเลยหรือออกเพียงหนึ่งครั้งในรอบสิบปีและนำมาเรียงใหม่ ได้เลขห้าหนึ่งหกและ เจ็ดหนึ่งหก เพื่อให้ง่ายต่อการจดเลข เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลขได้ เพื่อเอาเลขไปคัดอีกครั้ง
เพื่อนๆสามารถให้การสนับสนุนง่ายๆ โดยการกดไลค์ Subscribe หรือคอมเมนต์ เพื่อพูดคุยหรือให้กำลังใจกันได้ ไว้มีข้อมูลอะไรดีๆ จะมานำเสนอกันอีก ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี